เอาครับผม Hometown
ค่ะ วันนี้มา fitting HometownRomance ค่ะ
ครับผม
คุณแฟนบ้านนอก ก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของ Change2561 ค่ะ เป็น romantic comedy ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของลูกหมีกับซอนญ่าที่จะมาในรูปแบบที่แปลกและแตกต่าง
แตกต่างจริง
ใหม่
จากที่เคยค่ะ เป็น ต้องถามแน่เลยว่าเป็นเรื่องของอะไร
ครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ไม่ต้องถามเดี๋ยวตอนนี้ตอบเองได้
จำบทได้แล้ว
รู้คำถามหมดแล้ว
ครับผม
HometownRomance เป็นเรื่องความรักของ คนคู่หนึ่งค่ะซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างสูงมากๆ
ครับผม
คนหนึ่งก็เป็นสาวไฮโซ ที่ชีวิตไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ <laughs> วันๆก็เอาแต่แบบช้อปปิ้งตื่นสายไม่ทำงานทำการเพราะคุณพ่อคุณแม่
ๆค่ะ
เลี้ยงมาอย่างผิดๆ <laughs> เลี้ยงมา
ต่างกันลิบลับค่ะ
ให้ลูกเป็นเจ้าหญิงค่ะบอกว่าลูกต้องเป็นเจ้าหญิงนะลูก
อืมอืม
ลูกก็เลยดีใจว่าอ๋อฉันจะเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงแบบไม่ต้องทำอะไร
อืม
ค่ะ ก็เลย ตื่นขึ้นมาคิดว่า6 โมงเช้าแต่ความจริง6 โมงเย็น อะไรเงี้ย เวลาใครขัดใจก็จะช้อปปิ้ง ซื้อรถทีละ3 คันอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาเจอกับ ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ย
อืม
จริงๆแล้วเขาไม่ได้กระจอกนะคะ เขาเป็นสาวร่ำรวย แต่ว่ามีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเลย ชอบอยู่ไร่อยู่นา มีสมาชิกมีสมุน
อืม
เป็นไอ้จิ๋ว แล้วก็มีสมาชิกเป็นควาย2 ตัวแม่ลูก ชื่อ
ปิปีกับมืดมน
มืดปิดปีกับมืดมน
อ่า
แม่ลูก แล้วก็มีไก่ชื่อโจ้น มีแมวชื่อเป้า ชีวิตจะรายล้อมอยู่ด้วยสิ่งเหล่านี้ค่ะ เราก็เลยมาเจอกันแล้ว ต้องมาตกลงกันด้วยพันธกรณีบางอย่างในเรื่องการต่อสัญญาเช่าที่ดินอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ ก็ต้องเอาชนะใจกันให้ได้ ก็เลยเกิดเป็นที่มาของ HometownRomance ค่ะ
อืมครับผมอ่ะให้น้องสัญญากับ
อืม
ลูกหมี
ได้ค่ะ
เล่า character เนี่ยลูกของหนูอะไรยังไงกันบ้าง
ได้ ของหนูก็ตาม pilot เลยค่ะชัดเจนมากอะนะคือเป็นสาวแบบขี้วีนอะไรเงี้ยแต่ว่ายังวีนแบบน่ารักอยู่ไม่ได้วีนแบบนางร้ายหรืออะไรเงี้ยค่ะเป็นมีความแบบ
อือหือ อืม เออ
วีนแบบ ตัวจิ๋ว
อืม
วีนแบบ
ติงตอง
ตัวจิ๋วติงตองอะไรเงี้ยค่ะใช่เวลาพูดอะไรก็จะตลกในสายตาทุกคนไปหมดเลย
อืม
เล่นไม่ยากเลย
ไม่ยาก
ซึ่งมันขัดกับชีวิตจริงเรา
ค่อนข้างขัดตัวจริงหนูเป็นคนเรียบร้อยมากมาก
ทำไมเขาฮือกันล่ะคะ
อ่ะจริงๆมันไม่ฝืนนะคะมันไม่ฝืน <laughs> มันไม่ฝืนเลยมันแป๊บเดียวโชะเชะโชะเชะเลยค่ะ
อาจจะต้องอ่านบทศึกษาอะไรยังไงครับในตัวละครนี้บ้าง
อืมต้อง แทบไม่ได้ทำอะไร
กรีดไหมกรีดไหมเรื่องนี้ต้องกรีดไหม
กรีดค่ะโอ้โหที่พี่บัวให้หนูซ้อมกรีดเรียบร้อย
เออ
เรื่องที่แล้วต้องส่งไปเรียน
แล้ว
personality อะไรต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่พอเรื่องนี้
เรื่องนี้ไม่ต้องเรียนอะไร
เรื่องนี้ไม่ต้องเรียนใช่
แค่เล่นเป็นตัวเอง
คือต้องกดลงด้วยใช่ไหมคะ
ก็ลอง
กดลงด้วย
โตอ่ะของหนู
ใช่
ค่ะหมีก็รับบทเป็นก้าวนะคะคือในเรื่องก็เป็นคนอินดี้คนนึงแต่ว่าไม่ได้เราประฐานะไม่ได้น้อยกว่าเขาเลยคือเราแบบ
ครับผม อ่า
เศรษฐีรวยที่ แต่ว่าเราเป็น feel แบบอยากเอาที่ของเขาที่เขาทำห้างเนี่ยไปทำนาไปทำเกษตรอะไรอย่างงี้สักอย่างหนึ่งก็คือมันก็ขัดกับที่เขาต้องการแหละอันนี้ก็เลยเหมือนมีความกวนๆนิดนึงแล้วจริงๆมันมีความเบียวที่ทุกคนอาจจะแบบคาดไม่ถึงว่าจริงๆตัวเกล้าอ่ะมันมีความตลกของมันอยู่ค่ะเพราะไม่งั้นมันจะอยู่กับคนนี้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะเพราะนี้มันแบบวันๆมันกรี๊ดติงตองเงี้ยนี่ต้องเอาให้อยู่แสดงว่าอันนี้ก็ติงตองเหมือนกันค่ะ
ซึ่งก็กับตัวละครนี้ก็ไม่ก็ขัดกับตัวเราเหมือนกัน
โอ้ยสุดๆค่ะหนูโอ้โห
เฮีย
ไม่ฝืนเหมือนกันนะ
ไม่ฝืนเหมือนกัน
จริงๆแล้ว
โอ้โหก็คือเรื่องราวสนุกแน่นอน
สนุกค่ะเบาสมองเลย
อ่ะของหนู character เป็นยังไง
ของผมบอสเซอร์เล่นเป็นจิ๋วครับ
จิ๋ว
character เป็นคนกวนๆครับ แล้วก็มีลูกพี่เป็นเฮียก้าวครับ ของแท้ของเฮียผมสุดยอดเฮียผมโคตรเท่
ไม่รู้ว่าใครเลี้ยงใครอะทุกคน
แต่ต้องมีฉากหมาแมวเข้ากับตัวเราด้วย
ใช่ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
นี่มัน มัน
เขาป่วยด้วยนะใช่ไหมเธอป่วยนะ
ใช่ฉันป่วยเดี๋ยวฉันไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไรให้ที่ติดตามดู
ไม่ตายไหมไม่ตายไหม
แล้วถัดมาลูกของหนูเป็นอะไรครับ
ของหนู เอ๊ะ หนูพูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ รับบทเป็นเจนค่ะ ก็มาสร้างสีสันแล้วกัน มาสร้างความวายป่วงแล้วกันเผื่อคนจะรักกัน
<laughs>
เฮ้ยล้อเล่น
character ยังไงครับของเรา
ก็เป็นโห
ตัวขัดใจเหรอ ตัวขัดใจในเรื่องเหรอ
ตัวขัดใจประชาชนมั้งคะอาจจะต้องมีบ้างถ้าไม่มีหนูอาจจะเดี๋ยวเหงา เดี๋ยวมันจะแบบ comedy โรแมนติกน่ารักเกินไป
เดี๋ยวสาววายจะไม่
เดี๋ยวใช่มาป่วนหน่อยมาป่วนหน่อยค่ะ
ครับผมอ่ะทางฝั่งนี้ครับผมขออนุญาต
ค่ะ ก็อิมรับบทเป็นน้องของพี่ซอนค่ะพี่สี่หนูชื่อสองค่ะในบทแล้วก็เป็น
เกิดอะไรขึ้นคะ
เห็นถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ใครถ่ายขนาดนั้น
หนูเข้ามาหนูได้ขออะไรไหมเนี่ย
เป็นอาจจะเป็นคนนั้นนะคะ
เป็นที่หนูเลยนะเนี่ย
เกิดที่หนูเลย
ออร่าออร่า
เอออ่ะเราเป็นน้องเขาเขาเป็นลูกบ้านนี้
เป็นลูกค่ะใช่เป็นลูกคนเล็กค่ะ มีสองคนคนโตกับคนเล็ก
แล้วเรามีความรวยเหมือนเขาไหม
รวยเท่ากันเลยค่ะ
เออ
รวยเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าหนูจะเป็นคนที่พูดง่ายว่าปกติที่สุด
ปกติที่สุดในเรื่องเหรอ
ปกติที่สุดในเรื่องค่ะเป็นคนทำงานเป็นคนเก่งคนหนึ่งค่ะ ก็พอตัวค่ะ
มาทางคุณแม่บ้างครับ
ค่ะ
คุณแม่ไม่ปกติ
เป็นสบู่เอ้ยไม่ใช่อิงออนนะคะ
ไม่มีมุกมีมุกแม่มีมุก
ถือว่าไม่ปกติสักคนในเรื่องเนี้ย
สบู่
อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เจ้าของห้าง
ได้นะ
เรียนรู้จากแม่นะ
กลางกรุงเลยนะคะ เป็นแบบคนรวยมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นสามีภรรยาที่รักกันมากๆ วันแรกที่ได้รับบทคือเราทำยังไงนะคะ
คือคุณกระแตเขาต้องไปทำเล็บแล้วก็ไปขัดสปาเท้าฮะเพราะว่าจาก Character แล้วก็ฐานะทางการเงินแล้วเนี่ยรวยมาก แต่ตัวจริงคือทำยังไงให้รวยก่อน ก็เลยแบบแอบยากไปนิดนึงแค่เห็นบ้าน location แล้วบอก เฮ้ยทำตัวไงวะ คนรวยทำตัวไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญมันเป็นแบบ comedy ไง comedy มันก็ยังมีความแบบสนุกสนานฮาๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องครับ ก็เป็นพ่อแม่ของน้องสีเขากับน้องสอง
ก็ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันนะค่อนข้างซีเรียส
ซอนยา ตรงไหน บางวันก็แต่งตัวเป็นแม่หมอออกมา หัวก็เพิ่งรู้คนรวยเป็นแม่หมอมาก่อน
เป็นแฟชั่น
เป็นแฟชั่นแฟชั่นแฟชั่น
คนรวยเขาก็ต้องแต่งให้มันเยอะที่สุด
ใช่ครับ
อาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่
อ่าฮะ
ครับผมอ่ะขออนุญาตถามพี่ก่อนครับผมกับ character ของแต่ละคนทำไมถึงเป็นนักแสดงหลาย ๆ ท่านตรงนี้ด้วยครับ
ก็ต้องเป็นพี่เอสละค่ะ casting สมองไม่ค่อยทำงาน
เมื่อคืนน่ะหนักเนอะ
แม่ไม่เอาเลย
เอาพูดรวมๆดีกว่าครับ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าการที่จะ cast แบบนักแสดงในเรื่องนี้ก็ถามว่ายากไหมมันก็แอบยากนะ เพราะว่าเราต้องการตลกธรรมชาติ เราต้องการความเป็นธรรมชาติที่มันมาจากตัวตนของเขาอะโดยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ อันดับแรกพอได้เรื่องนี้มาก็ เราก็มีลูกสาว หน้าตาก็ดีอยู่
แต่
แต่เหมือนจะมีแต่
มีอยู่
มีวงเล็บ
แบบค้างไปนาน
แต่มันก็แอบติดตลกเยอะ ก็คิดว่า ให้มันได้ปล่อยบ้าง มันก็จะได้แบบไม่เครียดไง
ไม่เครียดมาสองเรื่องแล้ว
เรื่องที่แล้วให้ไปเป็นแบบCEO ก็ต้องหัดฝึกเดินใหม่ อันนี้ดอกเดินยังไงเดินเลยลูกหมีเดิน <laughs> เดี๋ยวรู้กันเดินยังไง ส่วนนี้ก็อยากให้สวยเชิดเชิดก็ตลกอยู่นั่นน่ะวันๆก็เลยงั้นสวยตลกไปด้วยเลย
ก็เลยสวยไปด้วย
อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอหลังจาก character มาก่อนบท
อุ้ย
มาแต่เกิดเลย
มันมาด้วยกันเลย
มาด้วยกันเลย
มันไม่เคยแยกจากกันเลย มันมองยังไงก็ต้องเป็นคู่นี้เท่านั้น แล้วก็แบบมีกระแสที่แบบว่าน้องๆแฟนคลับอะไรเงี้ยพูดถึงบอกว่าเฮ้ยอยากเห็นพี่หมีพี่ซอนมาแบบว่าทำ comedy บ้าง เพราะว่าดู TikTok พี่เขาแล้วรู้สึกว่าน่าจะเล่นสัก100 ตอนได้นะคะอะไรเงี้ยนะคะก็เลยจัดให้นะครับ ส่วน cast อื่นๆเนี่ยสมมติมาฝั่งบ้านนี้ก่อน คือร่วมงานกันมาก็เยอะ ก็รู้ที่ว่าการเป็นคนรวยก็คงไม่เกินความสามารถ
ไปเน้นฮาดีกว่า
ตรงหน่อยตรงหน่อย
ไปเน้นฮา
คือเขามีประสบการณ์ที่โชคโชน บทแค่นี้เขาทำได้อยู่แล้วทั้งพี่บอยทั้งพี่กระแตเนี่ยเขาสบายนะครับ ส่วนอิมอันนี้ก็เป็นน้องที่แบบว่าอยู่กันมาตั้งนาน แล้วก็อยู่มาสักระยะหนึ่งก็เริ่มเห็นเริ่มมีแววอ๋อเป็นแนวนี้นี่งั้นก็น่าจะลงเรื่องนี้ได้ เห็นหน้าสวย
ค่ะคือเมื่อกี้ก่อน สื่อจะมาเนี่ยเขาก็ถ่ายครอบครัวกัน แหมเดี๋ยวจะปล่อยคลิป
เดี๋ยวปล่อยคลิปให้ดู เดี๋ยวพี่สัญญาพี่จะปล่อย
ดูรวยมากบ้านนี้
ครอบครัวนี้ แล้วจะรู้เองว่าทำไมมันถูกต้องแล้วแค่ที่ถูกต้องแล้วนะครับ ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งต้น
น้องใหม่ล่าสุดครับ ชื่ออะไรครับ
บอสสื่อครับ
นานเป็นใครครับ
ดีใจครับ
เป็นใครครับ
เป็นไงครับดีใจครับ
อ๋อ
เล่นมุกครับ
อ๋อ
อ๋อนี่เล่นมุกอยู่ครับไม่ปกติอีกเหมือนกัน
ก็จะมาสร้างสีสันนะฮะที่สำคัญคือไม่ปกตินะครับ ส่วนคนนู้น
ค่ะ
ร่วมงานกันมาก็บ่อยแล้ว
ใช่
เรื่องนี้ก็เลยส่งมาเป็นตัวป่วน
มาป่วนมาช่วยป่วนนิดนึงแต่มันก็เป็น
แฟนเก่าที่เดินทางกลับมาจากนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยบอสตันเลย
เฉลยไปเลย
ก็คงไม่ยากเกินนะครับ ก็น่าจะมาเป็นตัวละครที่มาสร้างสีสันให้ครับเรื่องนี้
ผู้กำกับของเราโบค่ะ
หนักใจไหมครับเจอนักแสดงกลุ่ม
ไม่หนักใจเพราะว่าเจอหมดแล้วเคยเจอกันมาแบบเรื่องอื่นด้วยแหละแต่ว่านี่ตอนแรกคิดว่าหนักใจแต่สบายละสบายตัวละได้บอสสึ ตัวดี ก็สบายค่ะอะไรใหม่
ๆครับผมวางแผนถ่ายอะไรไว้ยังไงบ้างครับ
วางแผน
พรุ่งนี้ถ่าย
เมื่อวานถ่าย pilot เมื่อวานปล่อย pilot วันนี้ fitting
ครับผม
เร็วๆนี้อาทิตย์หน้าถ่ายแล้ว
2 วันเนี้ย2 วัน
พูดอาทิตย์หน้ามันจะดูดี
แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ได้ดูกันแล้วค่ะ งานเชียนจันด่วนค่ะ
ครับผมก็คือเร็วๆนี้
เร็วมากค่ะ
กลางปีนี้ได้ถ่ายมาหรือก่อนนะ
ไม่กลางแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะดูแล้วค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าแฟนเขาคิดถึงเขาเยอะไง
ใช่
ใช่ไหม
คุณภาพแน่นอนถึงแม้ว่าจะด่วนค่ะ เรามันเก๋กันทั้งแก๊งอยู่แล้ว รวมถึงปินปีมืดมนจนและเป้าอาจจะต้องบิวนิดนึงเพราะว่าสุกซนแต่ตัวละครอื่นได้
ดูสนิทนะ
ครับผมอ่ะให้ฝากดีกว่าครับผมสำหรับภาพยนตร์ไอ้พี่ภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
โยนกันแบบ พี่ก็มึนอยู่เหมือนกัน ครับ
พูดไปเยอะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่ากันไปนะครับ สำหรับ ซีรีส์เรื่องนี้พี่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะสร้างรอยยิ้มกว้างๆให้กับสาววายนะครับจริงๆแล้วถึงไม่ใช่สาววายพี่ว่าก็ดูได้นะเพราะว่าเรื่องราวมันบรรยากาศของเรื่องมันน่ารักมากแล้วก็พล็อตมันสนุกมากๆจริงๆยิ่งพี่ทำ pilot ไปพี่เห็น character ตัวละครเห็นแบบทุกคนสวม character แล้วพี่รู้สึกว่า เราได้ภาพที่เราอยากจะได้แล้ว แล้วก็ที่ปล่อย pilot ไปเป็นยังไงพี่ว่า ลองไปดูใน pilot แล้วคุณจะได้เห็นซีรีส์เวอร์ชันเต็มที่ เหมือนแบบนั้นเลยครับ แต่คิดว่าน่าจะสุดกว่า เพราะว่าใน pilot อาจจะเห็นบางตัวละคร เดี๋ยวก็จะมีแบบตัวละครอื่นๆเข้ามาสร้างสีสันนะครับ ก็เร็วๆนี้ใช้คำว่า
เร็วๆนี้
ไม่กี่เดือน ไม่กี่เดือน
ฝาก Original Soundtrack ด้วยค่ะ เพราะว่ามี เพลงประกอบซีรีส์เป็นเพลงสาวสวนแตงที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ก็มาเป็นเวอร์ชันใหม่เป็นมีกระซอนร้องค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีกเพลงเมื่อวานที่เห็นกันเต้นกันไปสุดสวิง นั่นคือชื่อเพลงว่าอย่าอย่าอย่า ชื่อเพลง Don't Touch ค่ะ ก็เห็นตัวอย่างของการเต้นไปแล้ว
ก็ใคร
มีชื่ออังกฤษด้วยนะแก
ถ้าใครยังไม่เห็นก็ตามเข้าไปดูใน YouTube Change2561 ก็ได้ครับ แล้วจะรู้ว่าแบบความบันเทิงรอคุณอยู่ขนาดไหน โดยเฉพาะเรื่อง หลังจากซีรีส์จบ เชื่อว่าเมื่อวานนี้ปุ๊บเริ่มมีการแบบทวงถามเรื่องแฟนมง fan meet กันแล้ว ยังไม่ทันไรเลย ก็อาจจะอยากเห็น เฮียก้าวเต้นเมื่อวานเฮียก้าวจัดเต็มมาก
หรืออยากเห็นแบบ มิดปีอย่างงี้ขี่เลย
เออจริงเหรอ
เราอาจจะขี่ปิ๊ปีเข้ามาในฮอลอะไรแบบนี้
นั่นแหละครับ
ไว้ราคาตัวละ20 ล้าน
เร็วๆนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ฟันได้เลย ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ขอเรียนเชิญที่สิงสาลาตายนะคะ <laughs> ซ้ำมันต่อกันเลยค่ะ
พรุ่งนี้มีอีก